มี่คือเป็นตัวที่เราไม่นับแต่นะครับก็คือวันนี้ผมแนะนำหลักการนี้ได้แต่พวกท่านจะไปเปลี่ยนดัดแปลงได้ตามใจชอบทีหลังเพราะฉะนั้นเช่นเราอยากจะได้ลอเรือลอลิงรอเรือรับเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะไม่เป็นไรนะคือวันนี้ให้หลักการรู้ว่ามันมีวิธีนี้นะแล้วต่อไปเราจะไปเสริมเพิ่มอย่างอื่นนี่ทำได้ตามใจชอบนะมันไม่ใช่หลักเกณฑ์ตายตัวเพราะฉะนั้นถ้าไปดูหนังสือความจำภาษาไทยบางคนนะที่เขาแปลมาเขาจะใช้ระบบหนึ่งเช่นเลข2เขาใช้ทอทหารเพราะเดาได้ไหมครับทอทหารคืออะไรโท เนี่ยมันก็จะมีอีกระบบหนึ่งหรือบางท่านอาจจะไปคิดระบบตัวเองก็ได้เช่นระบบนี้รู้สึกมันจำยากจะไปคิดระบบตัวเองเลยก็ได้นะไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่าไม่ว่าระบบไหนหรือแม้แต่ภาษาอังกฤษก็คือก็หาหลักให้เจอว่าหนึ่งเราจะใช้อะไรแค่นั้นเองนะเพราะหลักการมันเหมือนกันแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยนะแต่ละคนก็มีวิธีที่แตกต่างกันนะวันนี้ให้รู้วิธีนี้นะแล้วอยากจะไปเพิ่มอยากจะไปเปลี่ยนทำอะไรของตัวเองได้ตามใจชอบนะแต่ทีนี้วิธีการของหลักอันนี้คืออะไรเช่นเวลาที่เราเจอตัวเลขนะครับอย่างในชีวิตประจำวันนะฮะผมจะยกตัวอย่างเลข4ตัวที่เราพบบ่อยใช้ในไหนบ้างครับ ทะเบียนรถกับ ATM นะครับ ATM คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า ATM เนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันนะเราคงจะไม่ค่อยลืมเท่าไหร่แต่ทะเบียนรถหรือข้อมูลบางอย่างซึ่งเราต้องการจะจำเอาไว้นะครับถ้าเป็นตัวเลขสุ่มเช่น 4889 นะบางทีเนี่ยมันจะจำยากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการคิดตัวเลขขึ้นมาหรือเลขยาวๆจะมาเช่นหมายเลขโทรศัพท์ก็แต่งเป็นประโยคขึ้นมาซะนะมันจะทำให้จำง่ายขึ้น แล้วผมจะขอยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ลองเขียนในชีตครับ2509นะแล้วก็เขียนลูกศรชี้ลงมาว่าเลขแต่ละตัวนั้นตรงกับตัวอักษรอะไรบ้าง นะครับเขียนลงไปเลยนะ2509ตรงกับตัวอักษรอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็คงไม่ยากถ้าเราเขียนมาปั๊บนะครับก็คือนะ2ก็คือขอไข่กับงองูตรงนี้ตกงองูนะครับบอใบไม้ออ่างดอเด็กกอไก่แล้วจะอ่านว่าขบอกป่ะครับ ไม่ได้เพราะอะไรเพราะขบอกมันมีแค่2พยางค์ถ้าเราอ่านขบอกปั๊บเลขที่ได้คือจะกลายเป็น2กับ0นะเพราะฉะนั้นการแปลงตัวเลขถ้าเลข4ตัวเรามันต้องให้ได้4พยางค์ใช่ไหมเราจะอ่านขบอกไม่ได้ถ้าขบอกปั๊บจะกลายเป็น2 0ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะทำไงครับก็คืออะไรอันนี้เช่นกันเห็นไหมเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ละจากตัวอักษรที่มีอยู่เราจะแต่งเป็นประโยคหรือวลีได้อย่างไร เนี่ยเห็นไหมตัวอักษรมีอยู่นี้เราแต่งประโยควลีได้ผมจะขอยกตัวอย่างละกันนะครับก็ตอนที่ผมสอนหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็มีนิสิตแพทย์นะซึ่งเก่งมากเลยเขาคิดประโยคข้อความ ขอเบียร์อีกแก้วนะเด็กๆอย่าทำนะครับ นะมันเลยแซวนิสิตแพทย์ปีหนึ่งมาจากจิตใต้สำนึกป่ะเนี่ย นะครับขอเบียร์อีกแก้วนี่แหละคือตัวอย่างที่เห็นคือว่านะเราแต่งเป็นวลีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพูดคำว่าขอเบียร์แก้วเรานึกภาพตามเนี่ยมีเหยียกเบียร์เยอะเนี่ยใช่ไหมมันจะจำได้ง่ายกว่า2509ซึ่งเป็นตัวเลขอาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยกับเราเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการจำเลขเองคือว่านะจากตัวเลขมาเนี่ยเราแต่งเป็นประโยคหรือวลีที่มันมีความหมายอาจจะเป็นตลกยิ่งตลกยิ่งดีนะแล้วก็สื่อภาพได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นพอเราจำวลีเนี่ยมันจะจำได้ง่ายแต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องจำแปลงกลับเป็นตัวเลขได้ด้วยนะมันหลักการแปลงอะไรเนี่ยเราต้องแม่นยำ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะฝึกง่ายๆเลยนะก็คือเริ่มจากตัวเลขที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็คือ วันเกิดกับเดือนเกิดนั่นเอง ใช่ไหมวันเกิดกับเดือนเกิดจะเป็นเลข4ตัวได้อย่างไรถ้าเราเกิดที่เป็นตัวเลขวันเดียวหรือเลขเดือนเดียวก็ใส่ศูนย์ข้างหน้า นะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นใครเกิดวันที่1มกราคมเลขเคยรับก็0101เนี่ยเอาแล้วตอนนี้ทุกคนลองเขียนวันเกิดกับเดือนเกิดดูซิว่าวันเกิดกับเดือนเกิดตัวเองเนี่ยเลข4ตัวจะได้เลขอะไร เนี่ยจากนั้นนะครับลองแปลงดูซิว่าเราจะได้เป็นวลีอะไรออกมานะครับเอาจากเลขที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะวันเกิดกับเดือนเกิดนั่นเองนะครับเลข4ตัว แล้วเดี๋ยวถ้าท่านไหนที่ได้แล้วนะก็เดี๋ยวช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเรายังมีช็อกโกแลตอยู่หลายเม็ด นะครับจะได้แบ่งจะได้มาเล่ากันนะว่าจากเลขของตัวเราได้เลขอะไรแล้วแปลงแล้วได้วลีอะไรบ้าง มาแล้วฮะท่านแรกเดี๋ยวช่วยบอกตัวเลขก่อนนะครับแล้วก็บอกว่าได้อะไร
2109
2109และได้อะไรครับ
ขอรักเด็กก่อน
เดี๋ยวเราทบทวน2109ลองเช็คดูที่2ก็คือขอไข่1ก็คือรอเรือ0แล้วก็คือดอเด็ก9กอไก่ขอรักเด็กก่อนนะขอบคุณมากเลยครับนะนี่สำหรับคนรักเด็ก <laughs> มีท่านไหนเห็นไหมครับเยี่ยมนะครับเราไปช่วยเล่ากัน
2907ค่ะ
2907ได้อะไรครับ
ขอไก่อีกจ้า
ขอไก่อีกจ้าขอบคุณมากครับ2907ขอไก่อีกจ้าได้ครับถูกต้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าในด้านนี้โทษนะครับ เดี๋ยวช่วยบอกตัวเลขด้วย
00402 ดูสาวดำขำ
0402ดูสาวดำขามนะเกิดวันที่4กุมภาพันธ์ครับ มีท่านไหนไหมครับลองช่วยแชร์กับเพื่อนๆหน่อย
1308 รักตนเองป่ะ
1308รักตนเองป่ะ ขอบคุณครับ มีอีกไหมครับ
1404ค่ะ รักสาว ดีสวย
1404รักสาวดีสวย นะครับเดี๋ยว 0510อะไรครับ บอกง่ายดีนะครับโอเคเดี๋ยว ช่วยส่งต่อด้วยครับขอบคุณครับมีท่านไหนไหมครับ
ได้2402
2402ได้อะไรครับ
ขอสาวดำขำครับ
ขอสาวดำขำ <laughs> ทำไมติดใจสาวดำขำกันทั้งนั้นเลย <laughs> มีอีกไหมครับเหลืออีก2เหลืออีก3เม็ดเหลืออีก3เม็ด
1412ค่ะ รักสวยรีบขาย
รักสวยรีบขายขอบคุณครับ มีไหมครับอีกท่านหนึ่งนะแล้วเหลือท่านสุดท้ายแล้วหมดละนะเอาอีก2ท่านเอาแล้วก็หมดเลยครับ เอาได้เลขอะไรครับ1911 1911ได้คำว่ารักกันรวดเร็ว ขอบคุณครับท่านสุดท้ายนะหมดพอดี
3107 แม่เราดีจัง
โอ้3107แม่เราดีจังเฮ้ย3มันไม่มีมอม้านะครับ3มอม้าไม่มีฮะไม่มีมอม้า อ๋อไม่ได้ไม่ได้ฮะต้องแก้กันเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ แฟนเราดีจังโอ้โหอันนี้ยิ่งเหยียบเฉียบกว่าเดิมเห็นไหมครับแฟนเราดีจังใช่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นใครยังคิดไม่ออกว่างๆเราไปนั่งคิดดูนะครับว่าอะไรเทคนิคนี้จะมีประโยชน์อะไรนะมีประโยชน์หลายอย่างเช่นถ้าใครต้องขึ้นแท็กซี่หรือต้องเกี่ยวข้องทะเบียนรถบ่อยๆเห็นไหมครับนะครับเวลาที่เรานั่งรถนะหรือไม่ต้องเราไม่ได้นั่งแท็กซี่ขับรถเองใช่ไหมอยู่ว่างรถติดหัวหน้าเบื่อตายลองดูทะเบียนรถนั่งข้างหน้าแล้วคิดนั่งแปลงเป็นตัวเลขเล่นๆมันจะฝึกทำให้สมองเราไวมากใช่ไหมลองนั่งคิดเล่นๆเนี่ยฝึกสมองเลยนะเห็นทะเบียนรถข้างหน้าเอ๊ะจะแปลงมันก็ความอะไรดีใช่ไหมนี่ก็คือประโยชน์หรือถ้าใครที่ต้องนั่งแท็กซี่บ่อยๆนะอย่างผมนั่งแท็กซี่บ่อยเนี่ยนะสิ่งแรกที่ควรทำปั๊บจะมีทะเบียนแท็กซี่ข้างๆนะลองดูแล้วก็นั่งคิดบางครั้งเราคิดไม่ออกแต่ว่ามันจะช่วยทำให้เราจำเลขได้ง่ายขึ้นเพราะการที่เราตั้งใจจะแปลงเนี่ยนะมันจะทำให้เราคิดนะคิดจะมีการจดจำมากขึ้นเพราะฉะนั้นถึงแปลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่ในที่สุดมันจะจำตัวเลขนั้นได้ง่ายกว่าการที่เราไม่พยายามตั้งใจอะไรเลยใช่ไหมอันนี้คือประโยชน์ที่หนึ่งเลยก็คือตัวเลขนะครับที่เราใช้ต่างๆนะครับเทคนิคนี้สามารถใช้กับการจำเลขโทรศัพท์ได้นะแต่ว่าเนี่ยจะต้องใช้การฝึกนิดนึงเพราะเลขโทรศัพท์มันก็จะยาวขึ้นก็จะต้องใช้เวลานั่งคิดพอสมควร นะครับนี่คือประโยชน์ที่หนึ่งนะการจำตัวเลขต่างประการที่2นะครับเราสามารถใช้วิธีนี้เป็นวิธีตรงกันข้ามได้เช่นสมมติว่านะครับแทนที่เราจะ เราได้รหัสที่เป็นตัวเลขอะไรสักอันหนึ่งรหัส ATM ซึ่งมันจำยากมากเลยนะครับหรือเราจะคิดรหัสตัวเลขขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับเราเริ่มจากตัวอักษรก่อน นะครับเช่น สีฟ้าสวยดีได้เลขอะไรครับ สีฟ้าสวยดี 4340นะฮะสีฟ้าสวยดี 4340เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตั้งรหัส ATM ว่า 4340 ปั๊บนะเราเขียนคำว่าสีฟ้าสวยดีจะมีคนรู้ไหมครับว่านี่คือรหัส ATM ของเรา เห็นไหมนี่คือวิธีการตั้งรหัสนะเป็นการแปลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นยกเว้นคนที่เรียนกับอาจารย์ธงชัยเท่านั้นที่จะรู้วิธีนี้นะหรือไม่งั้นก็ต้องไปคิดรหัสตัวเองนี่แหละครับประโยชน์มันคือการใช้ในการตั้งรหัสตัวเลขและสามารถเขียนแปะได้โดยที่ไม่มีใครรู้เลยสีฟ้าสวยดีคืออะไรนะยกเว้นคนที่เรียนอาจารย์ธงชัยนะเลยเทคนิคหรือทราบเทคนิคของอาจารย์ธัญญานี้นะครับนะอันนี้ก็คือจะใช้ทางนนข้ามได้แล้วแปลงนะครับแทนที่จะเขียนตัวเลขตรงๆซึ่งเขาก็บอกว่าเราไม่ควรที่จะเขียนเลขรหัส ATM ติดเอาไว้ ใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เริ่มจากข้อความนะแล้วแปลงเป็นตัวเลขนะการจำข้อความมันจะง่ายกว่านะครับเอาละเพราะฉะนั้นก็จะมาถึงตัวอย่างสุดท้ายครับ น้ำใจน้องพี่สีชมพูได้อะไรครับนี่ น้ำใจน้องพี่สีชมพูได้เลขอะไรครับ นะนอนหนูไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไปน้ำใจน้องพี่สีชมพูได้เลขอะไรครับ นะภูนี่คือพอพานนะภูนี่คือพอพานน้ำใจน้องพี่สีชมพูได้7343เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นหลักการนี้เราไม่จำเป็นว่าจะต้องสี่พยางค์เป๊ะๆใช่ไหมน้ำใจต้องพี่สีชมพูมันได้เลข4ตัวคือ7343เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมติดตั้งรหัส ATM 7343ที่มันจำยากแต่ถ้าเขียนน้ำใจน้องพี่สีชมพูเป็นนะครับจะมีใครรู้ไหมว่านี่คือรหัส ATM รหัสส่วนตัวเราก็ไม่มีใครรู้ในเพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ในประยุกต์ได้หลายเรื่องเลยนะการจำแปลงเป็นวิธีการเข้ารหัสแบบหนึ่งนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่มีรหัสตู้เซฟรหัสอะไรก็ตามทีใช่ไหมแล้วก็ตัวเองกลัวว่าจะลืมก็ใช้วิธีการตั้งรหัสแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับสามารถใช้ได้เยอะ นะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะฮะก็คือพูดถึงเรื่องการจำนะแต่ยังมีวิธีการจำอีกหลายอย่างซึ่งเวลาค่อนข้างน้อยเช่นการจำชื่อคนและใบหน้าก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งการจำอย่างตะกี้นี้มีน้องนั่งข้างหน้าถามเรื่องการจำศัพท์ภาษาอังกฤษมันก็ต้องใช้เทคนิคหนึ่งนะคือไม่มีเทคนิคไหนที่จะใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะแต่ละเทคนิคก็จะเหมาะกันกับในเรื่องต่างๆนะการเรียนภาษาเช่นภาษาอังกฤษก็จะต้องใช้วิธีถ้าเรารู้รากศัพท์นะก็จะช่วยได้การรู้รากศัพท์หรือการเขียนบ่อยๆบางครั้งก็จะต้องใช้วิธีการท่องหรือใช้วิธีการผูกเป็นภาพขึ้นมานะเพราะในแต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีวิธีที่แตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นวิธีความจำนะเห็นมีหลายคนน้องๆหลายคนเช่นการใช้คำย่อ นะระบบโรมันพูดแปลงข้อมูลเป็นภาพนะหรือ mind map นั่นเองนะ mind map ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้การเขียนแล้วก็ใช้การจำภาพก็จะช่วยทำให้จำได้ง่ายขึ้น มีการใช้สีนะครับใช้สีสันต่างๆมีคนแซว <laughs> ใช้เลเซอร์นะครับอย่างการใช้คำย่อนี้เราจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับในชีวิตประจำวันเช่น SWOT นะคิดว่าหลายคนรู้จัก Strength Weakness Opportunity Threat นะ Scamper ก็เป็นเทคนิคความคิดสร้างสรรค์แบบหนึ่งนะคำย่อต่างๆเพราะฉะนั้นในบางเรื่อง ที่เราต้องจำข้อมูลนะในการเรียนหรือการตามถ้าเราคิดคำย่อได้มันจะช่วยทำให้จำได้ง่ายขึ้นนะใช้พวกคำย่อ ขอหน้าที่แล้ว นะครับใช้คำย่อนั่นเอง นะคำย่อต่างๆระบบห้องโรมันนะซึ่งพูดไปแล้วล่ะการแปลงข้อมูลเป็นภาพนะก็คือหมายความว่าในบางครั้ง นะเวลาที่เราอ่านนะหรือศึกษาเรื่องอะไรก็ตามตัวอักษรล้วนๆมันจะเข้าใจยากหรือนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเราเขียนเป็นภาพคิดเป็นไดอะแกรมต่างๆนะว่าเป็นการ์ตูนขึ้นมาก็ อาจจะช่วยทำให้ จำได้ง่ายขึ้นหรือเทคนิคหนึ่งก็คือ mind map นั่นเอง นะแผนผังความคิด mind map เนี่ยที่คนใช้เยอะมากก็เป็นเทคนิคที่จะช่วยทำให้จำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือในเรื่องของชีวิต ในชีวิตประจำวันอะไรแต่ทีนี้มีหลายท่านที่ถาม นะครับว่าเวลาวางสิ่งของต่างๆแล้วเราชอบลืมใช่ไหมเทคนิคหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราจะวางอะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้มีการกำหนดสติให้มากขึ้นนะครับให้ใช่ไหมอย่างในทางธรรมะที่เขาปฏิบัติธรรมวางหนอวางหนอเนี่ยก็คือการบริกรรมนั่นเองนะครับแต่เราคงไม่ต้องคิดวางหนอก็คือว่าเช่นบอกว่า ผมวางคิดในใจผมวางรีโมทไว้ที่บนโต๊ะคิดในใจแค่นี้ครับมันก็จะช่วยทำให้สติได้ดีขึ้นเพราะบางครั้งเวลาที่เราวางสิ่งของแล้วเราลืมว่าวางไว้ตรงไหนเพราะอะไรเพราะเราทำเร็วมากใช่ไหมทำแบบไม่รู้ตัวทำแบบไม่มีสตินั่นเองถ้าในทางพุทธเขาบอกเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรวางอะไรก็ตามก็วางช้าๆแล้วก็กำหนดจิตนิดนึงนะพูดกับตัวเองนะครับเช่นถ้าใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะฉันล็อกประตูแล้วเห็นไหมการอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดนะครับฉันล็อกประตูแล้วล็อกรถแล้วใช่ไหมปิดเตาแก๊สแล้วก็พูดเวลาที่ทำเนี่ยก็พูดกับตัวเองทำให้เป็นนิสัยเลยนะครับมันก็จะไม่นะครับไปแซวใครแบบ <laughs> นะครับหรือหลายคนเลย เวลาจอดรถแล้วจำไม่ได้ว่าตัวเองจอดไว้ที่ไหนนะมีครั้งนึงผมต้องเดินหากับเพื่อนกลางคืนหาจนทั่วเลยนะเดินตั้งหลายชั้นนะเพื่อนเขาจำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ที่ไหนเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะก่อนจะทำอะไรก็ตามเนี่ยไปดูรอบๆให้ภาพเข้ามาในตานิดนึงนะอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะสาเหตุที่เราจำไม่ได้ลืมเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเราทำอะไรที่มันเร็วมากรีบร้อนเกินไปนะก็คือการกำหนดสตินั่นเองนะนี่คือวิธีหนึ่งถ้าทำจะเป็นนิสัยแล้วฮะเราจะไม่ค่อยลืมแล้วล่ะนะที่ลืมเพราะว่าอะไรเพราะข้อมูลมันยังไม่ทันเข้าในหัวเซฟไม่ทันนะครับวิธีที่สอง นะครับเช่นเดียวกันนะฮะนี่ปัจจุบันเรามีโทรศัพท์มือถือกันเยอะมาก นะครับปัญหาสำคัญคือตอนนี้คนจำนวนมากจำเบอร์มือถือของใครไม่ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างเราเมมไว้หมด ใช่ไหมพอเราเมมไว้หมดการเมมเอาไว้เนี่ยมันมีข้อดีคือใครโทรมาปั๊บเรารู้ว่าคนนี้เป็นใครแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราจำเบอร์คนอื่นไม่ได้เลยใช่ไหมสมมติว่าเกิดกรณีฉุกเฉินแบตหมดโอ้ผมขอยืมมือถือเนี่ยมีคนให้ยืมกันหาโทรศัพท์มือถือยืมไม่ใช่เรื่องยากแต่มันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อเราไม่รู้เบอร์คนที่ติดต่อด้วย ใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมากเลยนะแบตหมดใช้มือถือคนอื่นมีคนเขาเต็มใจให้ยืมอยู่แล้วแต่ยืมไปก็มีประโยชน์เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่รู้จะโทรหาใครเบอร์จำไม่ได้เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ง่ายๆเลยนะครับเวลาที่โทรออกให้กดหมายเลข นะครับอย่างน้อยที่สุดควรจะจำเบอร์คนสนิทหรือคนใกล้ชิดเราเนี่ยให้ได้สัก 2-3 คนเวลาที่โทรออกให้กดเบอร์โทรออกเพราะอะไรเพราะเวลาที่เรากดเทอร์โบออกปั๊บนะเบอร์โทรออกเนี่ยนะมันจะเป็นการตั้งใจกดนะแล้วเรากดบ่อยๆเหมือนกับกดเลขเทียมเช่นกันในที่สุดเราจะจำเบอร์นั้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเบอร์ไหนที่เราต้องใช้บ่อยๆเนี่ยให้กดเบอร์โทรออกนะแต่เวลาที่เมมจะมีประโยชน์เวลาที่เขาโทรเข้าเราจะรู้ว่าเป็นใคร นะวิธีนี้ใช้ได้ดีนะในชีวิตประจำวันอย่างน้อยที่สุดจะทำให้เราสามารถจำเบอร์คนสำคัญสำคัญคนที่ใกล้ชิดกับเราได้กดเบอร์โทรออก นะกดเบอร์โทรออกนะครับเลือกคนไหนคนในใกล้ตัวเราที่ต้องโทรบ่อยๆนะแล้วกดเบอร์โทรออกทุกครั้งนะมันจะช่วยทำให้เราจำเบอร์นั้นได้โดยปริยายนั่นเองนะอันนี้สามารถใช้ในชีวิตได้เลย นะเพื่อที่ว่าอีกหน่อยถ้าเบอร์มือถือเราหายหรือนะครับจะยืมโทรศัพท์มือถือคนอื่นเราก็ยังสามารถใช้ได้ ใช่ไหมหรือแม้แต่จะใช้กลับไปสู่ยุคโบราณก็ได้คือมีสมุดเล่มเล็กๆที่จดเบอร์นะอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ การที่เราฝึกความจำ ไม่ได้หมายความว่าห้ามจดนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจำทุกอย่างในหัวไม่ใช่เช่นนั้นนะครับบางเรื่องที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราไม่ต้องจำเราไปค้นหาดูใน Google หรือดูจากสมุดอะไรก็ได้นะสิ่งสำคัญที่เราต้องการพัฒนาความจำเพื่อที่ว่าเวลาที่มีข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ยเราต้องการดึงออกมาให้ได้ นะครับแล้วก็ข้อมูลสำคัญบางเรื่องหลังจากใช้ไปแล้วมันหมดอายุได้เช่นกันใช่ไหมเช่นข้อมูลบางอย่างเราจำว่าเราต้องจำถือพาสปอร์ตจะเดินทางไปต่างประเทศอะไรก็ตามจำให้แม่นนะพอเราเดินผ่านออกตม.ออกนอกสนามบินปั๊บก็ไม่จำเป็นต้องจำละใช่ไหมคือขอให้มันจำนานพอที่เราใช้ประโยชน์จากมันได้แค่นั้นเอง เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเช่นกันว่าต้องไปจำทั้งหมดทุกเรื่องนะไม่จริงเสมอไปนะอันนี้ก็คืออยากจะย้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูหัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องกราฟแห่งการเรียนรู้เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดความจำอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็เช่นเดียวกันฮะเอามือวางปากกากับกระดาษก่อน เดี๋ยวผมจะอ่านรายการสิ่งของต่างๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่สำคัญแล้วว่าจะจำได้ตามลำดับหรือเปล่าเพราะสิ่งของที่ผมจะอ่านเนี่ยมันจะเยอะมากนะผมไม่ได้คาดหวังต้องจำหมดนะแต่ลองจำเท่าที่จำได้นะครับก็คือจนกว่าผมจะบอกว่าเริ่มเขียนได้ถึงค่อยเขียนนะจำอะไรได้ก็เขียนไป นะครับ โอเคนะครับเตรียมพร้อมนะครับ นะครับมือวางกระดาษวางปากกาห้ามเขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับจนกว่าจะบอกให้เขียนโอเคเริ่ม BTS รถไฟใต้ดิน รถเมล์ เครื่องบิน เรือ รถไฟ BTS รถไฟใต้ดิน รถเมล์ แท็กซี่ พลอยเชอร์มาน สามล้อ จักรยาน ธงชัยแม็กอินไต BTS รถไฟใต้ดิน